จีนเจอวิกฤตนะฮะวิกฤตของเขาคืออะไรอสังหาริมทรัพย์อสังหาริมทรัพย์ของเขาเนี่ย ล่มสลายนะครับ สิ่งแรกที่เราเจอตอนนี้คืออุตสาหกรรมเหล็กในประเทศไทยโดน dump ตลาดนะฮะโดยอุตสาหกรรมเหล็กและสแตนเลส ภาวะที่สินค้าทะลักจีนทะลักเนี่ยทำให้เกิดอุตสาหกรรมไทยล่มสลายก็คือ เจ๊งครับ จีนมีความเก่งอยู่3อย่างครับ1 economy of scope economy of scale เขาผลิตล้านชิ้นเนี่ย แต่บ้านเราผลิตพันชิ้นเนี่ยเราจะสู้เขาได้ยังไงนะฮะ economy of speed ผลิตได้เร็วเนี่ยก็เป็นสิ่งที่คุณจะเห็นไหมฮะว่าโรงงาน BYD เนี่ยเขาประกาศเมื่อปีที่แล้วนี่เองฮะว่าจะลงทุนในประเทศไทย1ปีเท่านั้นน่ะตอนนี้ผลิตแล้วอ่ะ แต่ผมบอกจริงๆนะว่าคนที่กำไรเยอะจริงๆไม่ใช่จีน คือธุรกิจไทยที่ผูกขาดไม่เห็นมีใครไปด่าเลยธุรกิจไทยที่ผูกขาดยิ่งกว่าคนที่ได้อิทธิพลมากที่สุดคือธุรกิจไทยที่ผูกขาดเยอะมากธุรกิจจีนมันจะมาผูกขาดได้ยังไงถ้าคนไทยไม่ปล่อยคนที่เลวที่สุดตอนแรกคนนี้คือคนที่ปล่อยให้จีนเทาจีนขาว มากบเก็บกวยผลประโยชน์ไทยคือคนไทยเองนั่นแหละ
สงครามโลกครั้งที่ 3 จะเกิดขึ้นหรือไม่ สงครามภูมิภาคที่เกิดขึ้นอยู่จะรุนแรงขึ้นขนาดไหน ความตึงเครียดระหว่างสหรัฐอเมริกาและจีน และสงครามการค้าหลังการเลือกตั้งสหรัฐจะมีแนวโน้มเป็นอย่างไร เศรษฐกิจโลกจะได้รับผลกระทบอะไรบ้าง ประเทศไทยต้องปรับตัวอย่างไร และโอกาสการลงทุนอยู่ที่ไหน มา Afternoon Tea พร้อมกับหาคำตอบในงาน World War ฝ่าวิกฤตสงครามโลก กับผู้เชี่ยวชาญด้านภูมิรัฐศาสตร์ ความมั่นคง เศรษฐกิจและการลงทุน พบกันในวันเสาร์ที่ 14 กันยายนนี้ เวลาบ่ายโมงถึง 5 โมงเย็นที่ห้อง Winning Post ณ สมาคมราชกรีฑาสโมสร Royal Bangkok Sport Club รับจำนวนจำกัด เริ่มซื้อบัตร Early Bird แล้ววันนี้ที่ Zip Event สแกน QR เพื่อซื้อตั๋ว ขอบคุณคุณธานีที่มาคุยกับเราวันนี้นะคะ คุณธานีคะที่ตั้งปกไว้นะคะ ดูแล้วอาจจะโหดร้ายนะคะ ทุนจีนไร้ปราณีนะคะ คุณธานีเนี่ยเข้าอกเข้าใจนะคะ การ ทำมาค้าขายแล้วก็ธุรกิจสไตล์จีนเป็นอย่างดีนะคะ เล่าสไตล์หรือว่า character ของทุนจีน ของคนทำธุรกิจจีนให้เราฟังหน่อยได้ไหมคะ
ขออนุญาตนิดหนึ่งผมไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญแล้วก็ไม่ใช่คนที่มีความรู้เรื่องจีนนะฮะแต่เป็นคนที่สนใจจีนแล้วก็ อยากจะคุยเรื่องจีนในฐานะที่เป็นความเห็นส่วนตัวว่าวิเคราะห์ในฐานะคนทำมาค้าขายคือข้อดีของผมอย่างหนึ่งคือผมไม่ใช่นักวิชาการฉะนั้นผมพูดอะไรผิดไปเนี่ย ไม่มีใครด่าผมนะเพราะว่าผมถือว่าผมใช้ประสบการณ์จริงในการพูดนะครับขออนุญาตแยกแยะนิดหนึ่งนะครับว่าคำว่าไร้ปราณีนี่จริงๆแล้วมันเป็นธรรมชาติของการค้า พ่อผมก็เคยสอนเสมอนะครับว่า ไม่มีใครช่วยเราหรอกตอนที่เราเจ๊งอะ <chuckles> ไม่มีฮะไม่มีจริงๆฉะนั้นเราไม่ต้องคิดว่าใครจะปราณีเรานะฮะเวลาค้าขายอะ เหมือนเราเวลาออกสงครามเนี่ยฮะเราไม่มีใครหรอกครับว่าที่บอกว่ายอมแพ้คุณชนะไปเลยมันไม่มีอะมันจะมีผู้แพ้ผู้ชนะฉะนั้นผู้ชนะ จะเป็นคนไร้ปราณีแน่นอนนะฮะแต่ถ้าอยากจะเจอ หลักการที่ว่ามีความเมตตากรุณาปราณีเนี่ยจะต้องไป แบบทิเบตนะฮะประเทศทิเบตที่เป็นปกครองโดยศาสนาพุทธฉะนั้นเขาจะปราณีมากเลยครับเขาจะไม่มีการค้าเขาจะมีแต่การสวดมนต์ไหว้พระฉะนั้นเราก็ต้องเข้าใจนะครับว่าการค้าคือการแย่งชิงแล้วก็เหมือนสงครามอย่างหนึ่งนะฮะอันนี้คือโจทย์ที่เราตั้งไว้ว่าไร้ปราณีก็คือเป็นเรื่องธรรมชาตินะฮะคราวนี้เรามาดูสีเทา จีนกับสีขาวจีนเนี่ยจริงๆแล้วผมอยากให้แบ่งชัดเจนนะฮะว่าเราจะไม่พูดเรื่องจีนสีเทาวันนี้ เพราะว่าถ้าพูดจีนสีเทาเนี่ยมันไม่ใช่ไร้ปราณีครับ <chuckles> อันนั้นไม่ใช่ไร้ปราณีครับอันนั้นปล้นครับฉะนั้นการปล้นไม่มีคำว่าปราณีอยู่แล้วครับอันนั้นออกไปนะเราจะพูดสีขาวคราวนี้สีขาวเนี่ยวิกฤตเศรษฐกิจของจีนเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เราเจอกันแน่ๆแล้ววันนี้ว่าจีนเจอวิกฤตนะฮะไม่ใช่ไทยเจอวิกฤตนะครับวิกฤตของเขาคืออะไรอสังหาริมทรัพย์อสังหาริมทรัพย์ของเขาเนี่ย ล่มสลายนะครับล่มสลายหมายความว่าเขามีปัญหานะครับตอนนี้ออกจากห้อง ICU แล้วมาพัก อยู่ที่ข้างนอกละนะข้างนอกห้องธรรมดานะจากการที่ ผ่าตัดเรียบร้อยอะไรเรียบร้อยเข้าห้อง ICU แล้วตอนนี้ออกมาห้องพักฟื้นพักฟื้น
ตอนนี้พักฟื้น
ซึ่งจริงๆแล้วการแก้ปัญหาของจีนนี่ก็คือใช้วิธีง่ายๆเลยครับรัฐบาลจีนแก้ปัญหาโดยอยู่เฉยๆ <chuckles> ไม่ได้ทำอะไรนะฮะเพราะปัญหามันแก้ของมันเองมันก็คือการที่มัน demand มันเกินเท่านั้นเองพอ demand มันเกินปุ๊บเนี่ยก็ใช้เวลาครับรอไปเรื่อยๆให้ demand มันซับไปเรื่อยๆแล้วก็ออกมาตรการอะไรหลายๆอย่างเข้าไปคราวนี้เรามาคุยประเด็นของมันว่า มันผลกระทบไทยมันเป็นยังไงอุตสาหกรรม3อย่างที่กระทบไทยแน่นอนครับเพราะว่าจากการที่วิสาหกิจไม่ใช่วิสาหกิจ อสังหาริมทรัพย์ เขาเจ๊ง ความต้องการมันก็เลยหายไปพอความต้องการหายไปผลผลิตมันก็เลยล้นเกินพอล้นเกินมันก็ต้องระบายออกสู่ต่างประเทศโดยนโยบายของจีนก็คือต้องการเร่งผลิต ให้ออกสู่ต่างประเทศเพื่อจะได้ระบายสต็อกออกไปให้หมดฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือการระบายสต็อกนะฮะฉะนั้นระบายสต็อกอุตสาหกรรมที่น่ากลัวมากก็คืออุตสาหกรรมเหล็ก อุตสาหกรรมปูนซีเมนต์และอุตสาหกรรมเฟอร์นิเจอร์วัสดุก่อสร้างนะฮะสามอุตสาหกรรมนี่หนักหน่วงมากนะฮะทำให้เป็นฉุดรั้งทำให้อุตสาหกรรมภายในประเทศจีน มีปัญหาล้นเกินสต็อกล้นเกินสิ่งแรกที่เราเจอตอนนี้ก็คืออุตสาหกรรมเหล็กในประเทศไทยโดน dump ตลาดนะฮะโดยอุตสาหกรรมเหล็กและสแตนเลสภาวะที่สินค้าทะลักจีนทะลักเนี่ยทำให้เกิดอุตสาหกรรมไทยล่มสลายก็คือ เจ๊งครับเจ๊งไปเป็น10โรงครับโรงเหล็กที่ในประเทศไทยต้องเข้าใจอุตสาหกรรมเหล็กนิดนึงว่าอุตสาหกรรมเหล็กที่มันเป็นการก่อสร้างเนี่ยมันเป็นการหลอมเหล็ก แล้วเอามาใช้เป็นเหล็กเส้นอะไรพวกนี้เจ๊งก่อนเลยเพราะว่ามันเป็นต้นทุนที่ขึ้นอยู่กับ1พลังงาน2ก็คือเศษเหล็กเนาะฉะนั้น2ตัวนี้ถ้ามัน dump เข้ามาเมื่อไหร่ปุ๊บมันก็เจ๊งก่อน ตอนนี้มันเหล็กอยู่ประมาณสัก 20-30 บาทเนาะถ้ามันขึ้นลงอยู่ตรงนี้แล้วถ้าเกิด dump จีน dump เข้ามาสัก25 บาทไทยก็เจ๊งแล้วครับ อันนี้คือสิ่งแรกที่เกิดขึ้นนะฮะตอนนี้เรามามองสิ่งที่เกิดขึ้นว่าสงคราม การค้า ระหว่างจีนสหรัฐก็มีผลครับมีผลทำให้สินค้าจีนไปทางสหรัฐไม่ได้ ก็เลยทำให้ต้องมาทาง Global South Global South นี่ผมอยากจะบอกว่า Global South มันหมายความว่าอย่างไร ให้เข้าใจตรงกันก่อนว่า Global South คือประเทศที่กำลัง emerging market นะฮะไม่ว่าจะเป็นประเทศทางใต้ที่เป็นลักษณะของอาเซียน เอเชียกลางซาอุดิอาระเบียตะวันออกกลาง บราซิลอาร์เจนตินาอะไรพวกนี้เป็น Global South หมดแม้แต่ทางรัสเซียก็ถือว่าเป็น Global South นะครับแต่ว่าปัญหามันคือว่า Global South นี่เป็นตลาดใหญ่ของจีนที่มาทดแทนสหรัฐ เขาก็เลย dump ตลาดลงไปใน Global South เพราะว่า ตะวันตกไม่รับอันนี้คือสิ่งที่ทำให้เกิดขึ้น ในภาพรวมของโลกนะครับอันนี้เราก็มามองสิ่งที่ว่า ถ้าจะให้โฟกัสลงไปเนี่ย ตอนนี้มันมีโครงการนิดหนึ่งครับผมขออนุญาตพูดถึงเรื่อง สิ่งที่เรียกว่าอันดับนิดหนึ่งเพื่อจะได้เป็นข้อมูลก่อนนะฮะผมขอ ดูชีตนิดนึงก็คือว่า เมื่อกี้นี่เองนะฮะผมไป search ดูก็เจอว่าชาติที่ชอบจีนมากที่สุด ในโลก คุณกีตาร์ไม่ต้องเดาหรอกครับเดาถูกแน่นอน ชาติไหน
รัสเซีย
<laughs> ประเทศไทย <laughs> ประเทศไทยคือชาติที่ชอบจีนมากที่สุด อันนี้ผมก็ไม่ต้องเดาผมเดาถูกแน่นอน อันดับ2ไนจีเรียอันดับ3เคนยาอันดับ4ตูนิเซียอันดับ5สิงคโปร์อันดับ6เปรูอันดับ7มาเลเซียอันดับ8กานาอันดับ9ศรีลังกาอันดับ10เม็กซิโกเฮ้ยทำไมไม่มีรัสเซีย จีนรัสเซียนี่เกลียดกันมากนะครับ
มันถูกชี้วัดจากอะไรคะคุณธานีมันชี้วัดจาก
จีนรัสเซียนี่เกลียดกันมาก ฮะ ก็คนเชื้อสายจีน
ชี้วัดความชอบจากอะไร
เยอะมากในประเทศไทยจะไปเกลียดบรรพบุรุษตัวเองได้ไง <laughs> ที่หนึ่งของโลกนะครับ ประเทศไทยนะครับคนเชื้อสายจีน จะไปบอกว่าเกลียดบรรพบุรุษตัวเองก็คงแปลกประหลาดอันนี้คือสิ่งที่เราต้องมีข้อมูลก่อนว่าข้อมูลตัวนี้มันเป็นข้อมูลที่จริงนะฮะว่าคนไทยให้ความรู้สึกในแง่บวกกับคนจีนมากกว่าคนสิงคโปร์อีก อันนี้เราไม่พูดถึงเรื่องวัฒนธรรมเพราะมันจะยาวแต่ว่าเราจะพูดถึงว่า เวลาคนจีนมองไทยก็มองเหมือนกับ พี่น้องเหมือนกันนะฮะฉะนั้นจีนไทยก็เลยมีความรักใคร่กันนะแต่รักใคร่กันก็แล้วแต่การค้ามันไร้ปราณีครับ <laughs> การค้าไร้ปราณีก็หมายความว่าผมจะพูดถึงเรื่อง เศรษฐกิจไทยก่อนเศรษฐกิจไทยจริงๆแล้วเนี่ยมันมีปัญหาของมันอยู่6ข้อนะครับที่จะพูดถึงก็คืออุตสาหกรรมยานยนต์ อุตสาหกรรมยานยนต์ตอนนี้ของประเทศไทยเราป่วยอยู่อันนี้ผมรู้ดีแต่เราพูดเยอะละ EV หรืออะไรเนี่ยถ้าสามารถจะดูคลิปของผมได้เป็นสัก100คลิปอะเกี่ยวกับ EV ท่านจะเข้าใจเลย อันดับ2คือกลุ่มค้าปลีกและค้าการผลิตยอดขายตกต่ำอันดับ3ก็คือธุรกิจอาหารเจ๊งอันนี้ข่าวล่าสุดก็คือที่เชียงใหม่นี่โอ้โหร้อยกว่าล้านนะฮะล้านรอเรือนะครับ164ล้านรอเรือเนี่ยกำลังเซ้งกันอยู่ผมรู้ตัวเลขอยู่ <laughs> มันก็แปลกประหลาดว่าทำไมอุตสาหกรรมอาหารมันเจ๊งนะ ฮะอุตสาหกรรมต่างๆเนี่ยมันก็มีปัญหานะฮะแต่ว่าอุตสาหกรรมอาหารเนี่ยร้านอาหารนะร้านอาหารมันเจ๊ง ตลาดหุ้นอ๋อแน่นอนครับเมื่อกี้ผมเพิ่งไปธนาคารมาตะกี้มีปัญหาเรื่องเทคนิคเนี่ยก็ไปธนาคารมาว่างๆก็เลยไปถอนเงินธนาคารออกมาเป็นถอนนะฮะเป็น LTF ผมเนี่ยฝากไว้7ปีครับมันขาดทุนฮะ ผมมีมูลค่าแค่ 250,000 เองฮะมันบอกว่าขาดทุนไป 50,000 ผมก็บอก รีบถอนออกมาเลยครับ ตอนนี้ขาดทุนไป 50,000 ครับ
ค่ะ
LTF ผมไม่เอาแล้วครับบอกไม่เอาแล้ว <laughs> เลิกเลิกเลิกตลาดหุ้นไทยมันเจ๊งครับ LTF ก็เจ๊งตาม LTF คือการซื้อกองทุนเพื่อลงในตลาดหุ้นนะครับ อันที่ 5 ครับ อสังหาริมทรัพย์ไทยป่วยครับ ยกเว้นแสนสิริ <laughs> แสนสิริขายดีมาก <laughs> อันนี้เป็นเรื่องการเมืองเราพูดสนุกสนุกนะครับ อันที่ 6 ผู้บริโภคทั่วไป หนี้สินครัวเรือนมัน เจ๊งมหาศาล แล้วคุณกีตาร์ทราบไหมครับว่าทำไมมันเจ๊ง ลองให้คุณกีตาร์ออกแสดงความคิดเห็นนะว่าทำไมมันมีธุรกิจมันเจ๊งมากมายขนาดนี้ เกี่ยวกับจีนหรือเปล่า
เท่าที่คุยกับผู้รู้ก็บอกกันหลายสาเหตุนะคะคุณธานี GDP เราไม่โต พอเศรษฐกิจโตต่ำแล้วการผลิตก็น้อย พอการผลิตน้อย ขายของไม่ได้อะมันก็มีความเสี่ยงอีกอ่ะก็ต้องลดต้นทุนอ่ะธุรกิจก็ปิดตัวไป อันนั้นก็คือส่วนหนึ่งมาจากปัญหาภายในเราเอง
มีคนโทษจีนเยอะมากเลย ผมดูในวิดีโอดูใน YouTube เนี่ย โอ้โห คนจะด่าจีน โอ้ยจีนเนี่ยทำให้ไทยไม่ดีไม่ดียังไงเลวยังไง โอ้โห ฟังแล้วแบบ เฮ้ย มันเลวร้ายขนาดนั้นเลยเหรอ อะไรพวกเนี้ย ผมก็เลยไปดูโครงสร้างธุรกิจจีนในไทยนิดหนึ่งว่าทำไมมันเลวร้ายขนาดนั้น ก็เลยดูว่า สิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้สินค้าที่พูดมาสักครู่เนี่ย6อย่างเนี่ยที่จีนมาลงทุนเนี่ยจีนมาลงทุนเยอะจริงนะครับธุรกิจค้าปลีกท่องเที่ยวเกษตร3อย่างนะที่จีนมาลงทุนนะ ภาคอุตสาหกรรมก็จะมี EV ที่จีนมาลงทุนนะวัสดุก่อสร้างเฟอร์นิเจอร์เหล็กนะที่เมื่อสักครู่พูดไปแล้วนะก็เข้ามาลงทุน แล้วก็มีอาวุธยุทโธปกรณ์ อันนี้เราต้องเข้าใจนิดหนึ่งก็คือว่าจีนได้ขายอาวุธให้เราเยอะมากนะฮะรถถัง VT4 นะฮะหรือดำน้ำ S27 นะฮะรถหุ้มเกราะ VNH นะฮะรถอะไรตามสารพัดสารเพมันก็เป็นอาวุธจีนอ่ะอันนี้เราก็เสียดุลการค้าให้จีนเรื่องอาวุธนะฮะ แล้วก็ตามไปด้วยเทคโนโลยี พวกออนไลน์ทั้งหลายนะออนไลน์ทั้งหลายท่านคงทราบอยู่แล้วนะครับอสังหาริมทรัพย์จีนก็มาซื้อเป็นหมู่บ้านเลยครับซื้อตึกคอนโดไปเลยครับซื้อมหาลัยไปเลยครับ อะไรพวกเนี้ยมันก็เป็น หลักการที่ว่าจีนมาลงทุนในประเทศไทยพวกนี้จีนสีขาวจีนดีนะครับตอนนี้คนก็มีคนมาด่าจีนแบบสาดเสียเสียว่าเหมือนกับว่าโกรธกันมาหลายสิบปีนะฮะจริงๆแล้ว FDI ของจีนเป็นอันดับหนึ่งในประเทศไทยนะฮะ หลังจากที่ญี่ปุ่นเป็น FDI อันดับหนึ่งมานานมากไม่เห็นมีใครด่าญี่ปุ่นเลย แต่ถ้าผมให้ผมด่าญี่ปุ่นผมก็ด่าได้นะแต่ว่าคือผมทำงานกับญี่ปุ่นมาเยอะทำงานกับจีนมาเยอะจีนผมก็ด่าได้นะถ้าจะขุดมาด่ามันด่าได้หมดแหละคือธุรกิจอ่ะคุณจะเอาอะไรกับอะไรกับอะไรว่าเขาก็มาทำกำไรอ่ะเขามาทำกำไรเขาก็ฟาดฟันทุกอย่างที่เขากำไรได้อ่ะมันไม่มีใครที่บอกว่าเข้ามากรุณาผมเถอะกรุณาขายให้ถูกๆแล้วผมคุณเจ๊งไม่เป็นไร
ค่ะ
เขาก็มาฟันจนแบบ
ค่ะ อืม
เหมือนสักครู่ที่ผมพูดอะเวลาเราขาดทุนไม่มีใครมาช่วยเราหรอกเวลาเรากำไรอะเราก็ควรจะกำไรเก็บไว้ เผื่อขาดทุนไว้อันนี้คือสัจธรรมสัจธรรม
ค่ะ
ฉะนั้นเขาก็เลยกำไรไว้เยอะๆๆๆคราวนี้เยอะๆไปเนี่ย แต่ผมบอกจริงๆนะว่าคนที่กำไรเยอะจริงๆไม่ใช่จีน คือธุรกิจไทยที่ผูกขาด ไม่เห็นมีใครมาด่าเลยธุรกิจไทยที่ผูกขาดยิ่งกว่าคนที่ได้อิทธิพลมากที่สุดคือธุรกิจไทยที่ผูกขาดเนี่ยเยอะมากธุรกิจจีนมันจะมาผูกขาดได้ยังไงถ้าคนไทยไม่ปล่อย คนที่เลวที่สุดตอนแรกคนนี้คือคนที่ปล่อยให้จีนเทาจีนขาว มากบเก็บกวยผลประโยชน์ไทยคือคนไทยเองนั่นแหละ ฉะนั้นต้องโทษคนไทยก่อนว่าทำไมปล่อยให้เข้ามาขนาดนี้อันนี้คือสิ่งที่เราต้องเข้าใจนะฮะว่า คุณด่าคนจีนประโยชน์อะไรไม่มีประโยชน์อะไรคุณต้องด่าคนไทยด้วยกันเองว่าปล่อยเข้ามาเขาได้ยังไงคุณน่ะทำไมไม่ช่วยรัฐบาลน่ะด่ารัฐบาลก่อนเลยรัฐบาลทำไมไม่ทำ กีดกันเก็บภาษีทำนู่นทำนี่ให้คนไทยมีโอกาส หรือสนับสนุนคนไทยให้ แข่งขันได้อะไรพวกเนี้ยอันนี้คือสิ่งที่เราคุยกันว่ามันเป็นธรรมชาติของมนุษย์นะครับที่ว่าเราจะต้องคุยว่าคนไทยเราเนี่ย จริงๆแล้วมีความสามารถในการแข่งขันไหมผมขออนุญาตพูดเรื่องนิดหนึ่งนะฮะว่าจีนมีความเก่งอย่างไรบ้าง จีนมีความเก่งอยู่3อย่างครับ1 economy of skill ไม่ใช่ economy of speed
อืม
นะครับ
ค่ะ
อันนี้คือสิ่งที่เขาเก่งมาก economy of scope นะฮะ scope หมายความว่าเขาสามารถโฟกัสอะไรก็ได้นะครับ ซึ่งสามารถที่จะทำให้เขามีความสามารถในการที่จะผลิตสินค้าออกมาได้ดีนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็ speed scope แล้วก็
Scale
เทคโนโลยีผมจำไม่ได้ก็ economy อะไรสักอย่างหนึ่งอะเรื่องเทคโนโลยีแล้วกันเขามีเทคโนโลยี ในการที่จะผลิต supply chain ที่ต้นทุนต่ำ นะฮะต้นทุนเขาต่ำเนี่ยทำให้เขาได้เปรียบมี3อย่างครับที่เขาสามารถกว่าเรานะฮะฉะนั้น3อย่างเนี้ย คนไทยมีไหม ไปดูจำนวน economy of scale เนี่ย เขาผลิตล้านชิ้นเนี่ย แต่บ้านเราผลิตพันชิ้นเนี่ยเราจะสู้เขาได้ยังไงนะฮะ
ค่ะ
ฉะนั้นเราก็มาดูข้อแรกเลยเราเอาแพ้แล้วนะ economy of speed
Scale
economy of scale โทษ เราแพ้แล้ว
ค่ะ
นะ
ได้มากเนี่ยแพ้ละส่วนผลิตได้เร็วล่ะคะ
ครับ ผลิตได้เร็วเนี่ยก็เป็นสิ่งที่คุณจะเห็นไหมฮะว่าโรงงาน BYD เนี่ยเขาประกาศเมื่อปีที่แล้วนี่เองอะ ว่าจะลงทุนในประเทศไทย1ปีเท่านั้นอะตอนนี้ผลิตแล้วอะ ผลิตแล้วนะครับ1ปีเต็มครับเขาสามารถสร้างโรงงานและผลิตได้แล้วอะโรงงาน Tesla เนี่ย ที่ปักกิ่งไม่ใช่ที่เซี่ยงไฮ้เนี่ย2ปีครับแต่มันเป็นเมกะเนาะเมกะมันใหญ่กว่าที่เมืองไทยเขาผลิตที2ล้านคันเนาะโรงงานเขาอะแต่ว่าโรงงานที่ประเทศไทยผลิต100,000 คันมันเล็กอะ เขาบอกว่าสร้างปีเดียวเสร็จ ผลิตแล้วตอนนี้เริ่มผลิตเมื่อวันที่4กรกฎาคมที่ผ่านมา อันนี้คือ economy of speed เนาะคราวนี้ economy of scope เนี่ยมันก็คือการที่เขามีเทคโนโลยี แล้วก็มี อะไรอะ ความสามารถในเรื่องเกี่ยวกับ supply chain ตัวเนี้ยจีนเก่งมากเก่งที่สุดในโลก ผมถ้าให้ทั้งหมด3อันนี้นะผมอันที่1ที่คือผมให้ความยกย่องที่สุดก็คือ supply chain หรือ economy of scope เขาเนี่ย สุดยอดที่สุดผมยกตัวอย่างให้ฟังตามประสบการณ์จริงนิดหนึ่งก็คือว่า ผมเคยไปติดอยู่ที่เมืองซัวเถาเนาะเมื่อ10ปีที่แล้วเนาะ เพราะว่าการยึดสนามบินเนี่ยผมก็กลับไม่ได้เครื่องบินมันไม่บินนะ ผมก็เลยไม่มีอะไรทำผมก็เลยไปเยี่ยมญาติผมที่ซัวเถาเนาะ แล้วผมก็เจอญาติผมคนหนึ่งที่เขาพาไปดู มาดูโรงงานหน่อยไปเที่ยวโรงงานมีเวลาว่างๆเขาเป็นโรงงานผลิตชุดชั้นในส่งต่างประเทศส่งทั่วโลกเนาะ เขาก็ ลงทุนทำ7ชั้นเนี่ย คอนโดเป็นคอนโดเลย7ชั้นนะแล้วก็ข้างในก็จะมีพนักงานประมาณ200กว่าคนอยู่ด้วยกันหมดเลยครับมีห้องพักอะไรอยู่นั่นหมดเลยครับ แล้วก็มีโชว์รูมอยู่ข้างล่างครับเป็นโชว์รูมมีออฟฟิศอยู่ข้างล่างคือ7ชั้นทั้งหมดเป็นโรงงานหมดเลยแล้วเสร็จแล้วก็ผลิตพวก ชุดชั้นในเนี่ยแหละส่งออกทั่วโลก ข้างล่างเป็นโชว์รูมแล้วมีดีไซเนอร์มีอะไรอยู่นั่นหมดเลยนะฮะเจ้าของก็นอนที่นั่นนะครับ พนักงานก็นอนที่นั่นครับ แล้วคุณคิดดูแล้วกัน supply chain เข้าไปไหนอ่ะแล้วศูนย์ดีไซน์ก็อยู่นั่นอยู่ข้างๆครับศูนย์ดีไซน์เป็นของรัฐบาลครับช่วยดีไซน์พวกมีดีไซเนอร์อยู่ติดอาคารติดกันเป็นของรัฐบาลช่วย support ไอ้โรงงานนี้แล้วโรงงานผลิตชุดชั้นในของที่นั่นนะมี10กว่าโรงอยู่ด้วยกันหมดเลยครับ ผลิตคล้ายๆกันนี่แหละ10กว่าโรงแล้วก็ส่งออกทั่วโลกเหมือนกันหมดเลย อันนี้มันทำให้เขามีประหยัดทุกอย่างเลย supply chain เขามีครบทุกอย่างเลยแล้วคนงานมาจากไหน สมัยก่อนนี่เขาใช้โรงงานที่เมืองซัวเถาทำธุรกิจ ใช้แรงงานพื้นถิ่นนะตอนหลังหาไม่ได้ ไม่มีใครอยากทำแล้ว เลยต้องเป็นนำเข้า ไม่ใช่นำเข้าแล้วก็ รับพนักงานจากเฉินตูแถวเสฉวนมาพักข้างบนนะฮะมีห้องพักอาหาร3มื้อห้องพักเรียบร้อยทำ24 ชั่วโมง3กะ อะไรประมาณนั้นน่ะ
ครบจบ ค่ะ
แล้วคุณจะสู้เขาไหมครับแบบเนี้ย ผมยกตัวอย่างให้คุณกีตาร์ฟังก่อนเบรกนิดนึง คุณจะสู้เขาไหมคนไทยจะสู้เขาไหมผลิตแบบเนี้ย เราเอาอะไรมาสู้
ค่ะ
เราจะเอาอะไรมาสู้เราสู้ไม่ได้หรอกผมก็เห็นผมก็ตะลึงคือคนนี้เขาเป็นญาติผมเนาะเขาเป็นญาติห่างๆแล้วพ่อผมเคยช่วยเหลือเขาไว้ตอนที่สมัยที่เขาหนุ่มๆอ่ะแล้วเขาบอกว่าเนี่ยพ่อผม พาเขาไปออกงานนู่นนี่นั่นอ่ะเพื่อจะได้มีความรู้ทางการศึกษาการอะไรพวกนี้แล้วก็มาทำธุรกิจกันเพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ นี่แหละครับธุรกิจคนจีน ถ้าทุกคนจะเข้าใจตรงนี้ก่อนนะว่า อย่าสู้เลยครับถ้าทำธุรกิจอย่างเงี้ย มันบ้ามันทำงานเกินไปทำงานตลอดเวลาตลอด24ชั่วโมงคืองาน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  กินนอนอยู่ที่นั่นหมดนะฮะทำงาน3กะกันไปเลยนะฮะ แล้วรัฐบาลก็ส่งเสริมมากเลยทั้งหมู่บ้านทำเหมือนกันหมด
อืม
เพื่ออะไร economy of scale เพื่อจะได้ผลิตเยอะๆผ้าเป็นผืนมาก็แบ่งเป็น10โรงงานไปเลย
ใช่ คืออยากจะเสริมคุณธานีนะคะ
<chuckles> แล้วคนจะไป
คือ ที่กีตาร์ฟังคุณธานีเนี่ย คือนอกจาก economy of scale economy of speed economy of scope นะคะ ที่คุณธานีบอกกีตาร์ว่ามันอีกอย่างหนึ่งนะคะ ต้องถามมุมมองคุณธานี economy of subsidies ก็คือรัฐบาลเขาสนับสนุนน่ะ มันได้รับการช่วยเหลือจากทั้งแบบสิทธิพิเศษทางภาษีงบประมาณอะไรเงี้ย อันนี้มันส่วนหนึ่งไหมที่ทำให้เขาแข็งแกร่ง เพราะรัฐบาลเขาหนุน เต็มที่
อันดับหนึ่ง ที่เขาได้รับคือการสนับสนุนจากรัฐบาล คุณคิดดูแล้วกันเนี่ยหมู่บ้านนี้ผลิตยกทรงทั้งหมู่บ้านอ่ะ
ข้อแรก
คือแต่ก่อนเนี่ยมันยากจนมากนะที่นั่นน่ะผมเคยไปเมื่อ40 ปีที่แล้วเนาะตอนที่ผมอายุ10 กว่าขวบเนาะ มันยากจนมากนะครับ แล้วคนเต็มไปหมดเลยคนเต็มไม่ได้ผู้คนไม่มีงานทำอ่ะ เสร็จรัฐบาลก็ใช้วิธีง่ายๆครับว่าโอ้โหที่นี่มันประชากรเยอะ แล้วมันขยันอ่ะใช่ไหมเอางานมาลงปุ๊บพึบเดียวเต็มที่เลยครับ คุณคิดดูแล้วกันโรงงานผลิตยกทรงอ่ะผมพูดยกทรงมันจะได้เท่ดี10โรงอ่ะเรียงกันเป็นตับอ่ะ
ค่ะ
มันทำไมทำได้เพราะ เขาบอกแล้วทำไมต้องทำอย่างนี้ผมก็ถามคนท้องถิ่นทำไมต้องทำอย่างนี้ มันประหยัด เพราะเขาใช้แรงงานคนท้องถิ่นพี่น้องพ่อแม่ญาติมิตรมาช่วยกันเย็บสมัยแรกๆนะ มาช่วยกันเย็บใช้แรงงานท้องถิ่นแรงงานถูกมาก วันหนึ่งอย่างมาก20-30 บาทอย่างเงี้ยแล้วผลิตของออกมาก็ชิ้นหนึ่งก็ถูกมากอย่างเงี้ย ก็ข้อรัฐบาลมีโครงการอย่างเช่นที่เจ้อเจียงเนี่ยทั้งหมู่บ้านผลิตถุงเท้าหมด